โอเคนะครับผมนะก็ขอกล่าวสวัสดีซาวีดาท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับผมในวันนี้ก็จะมาแจกนะครับในส่วนของตัวรัน F นะครับผมหรือตัวรัน Fluxus ที่อัปเดตมาใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นเวอร์ชันหกสี่ศูนย์ นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับก็สามารถเล่นได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ภายในคลิปนี้นะครับจะมีสอนท่านผู้ชมหาคีย์แบบ bypass ด้วยนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่หาคีย์ไม่เป็นนะครับก็สามารถดูคลิปนี้จนจบได้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับก็ไม่รีรอช้านะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปหาคีย์กันเลยละกันนะครับผมโอเคนะครับก็ในส่วนของวิธีการหาคีย์เนี่ยนะครับพอเข้าเกมมาแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับกดไปที่ get key ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับที่ผมซูมให้ดูนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ให้ออกจากเกมนะครับแล้วก็ไปเข้า Discord ของผมได้เลยนะครับก็ Discord นะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับท่านผู้ชมสามารถเข้าไปได้เลยนะครับนี่นะครับผมอ่าพอเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับก็กดไปที่ตอบรับคำเชิญได้เลยนะครับผมนี่นะครับกดตอบรับคำเชิญชวนได้เลยนะครับผมหลังจากที่เข้า Discord มาแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมมันก็ยังไม่มีห้องอะไรเยอะนะครับผมให้ท่านผู้ชมนะครับไปที่ห้อง Verify นะครับแล้วก็ไปกดอีโมจินะครับผมนี่นะครับที่มันจะเป็นรูปอีโมจิแบบนี้นะครับผมเพื่อยืนยันตัวนั่นเองนะครับผมหลังจากที่กดยืนยันตัวเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมมันก็จะขึ้นห้อง bypass มานั่นเองนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับกดไปที่ bypass key นะครับแล้วก็นำลิงก์ที่ท่านผู้ชม copy มาเมื่อสักครู่นี้นะครับมาวางได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นก็รอสักครู่นะครับมันก็จะมีข้อความส่งกลับมาแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนั่นเองนะครับเพียงแค่นี้ท่านผู้ชมก็สามารถกลับเข้าเกมได้เลยนะครับพอกลับเข้าเกมแล้วเนี่ยนะครับผมอย่างที่เห็นเลยนะครับก็ทางตัวเกมเนี่ยนะครับมันจะใส่คีย์ให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมแล้วก็ท่านผู้ชมก็สามารถเล่นได้ตามปกติเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ